ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย
โอ๊ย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 แม่โอ๊ยเฮ้ยเจ็บแล้วแม่แม่
เดี๋ยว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 ข้างหลัง
อะไรอะแม่
ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ
แม่มาตีตีแจ็คทำไมอะ
อ๋อ อุ้ยแจ็ค
แม่โอ้
สิบเอ็ดสิบเอ็ดปีทำไมลูกแม่เปลี่ยนไปเยอะขนาดนี้
โอ้แม่พ่อ ลูกแม่เนี่ย
พ่อเลยเหรอ
โอ
โอ้
้
ยขอต้อนรับพี่กบอนุสราค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครับนี่
ค่ะ
ะ
ลูกลูกเปลี่ยนไปเยอะเลยลูกลูก
เปลี่ยนไปเยอะเลยค่ะไม่
ลูกแค่เที่ยวดึกเองอะแม่อะ
ไม่เจอกันสิบเอ็ดปีเปลี่ยนไปมากเลยนะคะ
โหมีหักไม้ด้วย ตอนนี้ลูกนี่หน้านำหน้าแม่แล้วนะคะ
เดี๋ยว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 นั่นเจี๊ยบนั่นเจี๊ยบแม่ของเจี๊ยบไม่ใช่แม่ของ
เดี๋ยว อ๋อ อ๋อ
คุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชม
ผม
อ๋อ
จำได้นะครับนี่คุณกบเนี่ยหรือ
เออ
ค่ะ
พี่กบเนี่ย
ครับ
น้องกบแล้วกัน
ค่ะ
น้องน้องน้อง
นะฮะว่าหน้ายังเด็กอยู่เลยนะครับ
เรียกน้องกบก่อนนะ
สาวสองพันปีอ่ะ
เล่นเป็นแม่ของเจี๊ยบ
ใช่แล้วพี่
ใช่ไหมครับในหนังซึ่งจะค่อนข้างจะเป็นคนที่อะไรนะชอบจะ ว่าลูกหรือว่า
ว่าลูกว่าลูก
ค่ะ อันนั้นเออนี่กี่ปีแล้วอะคะ
เออ
สิบเอ็ดปีค่ะ
สิบเอ็ดปี
สิบเอ็ดปีแล้ว
ไม่เจอกันสิบกว่าปีแล้วนะโตขึ้นเยอะเลยนะ
แล้ว
ใช่แล้วครับเสียงเขายังเหมือนเดิม
เออ
เสียงหวานๆเนาะ
หน้าพี่ยังสวยเหมือนเดิมจริงพี่อันนี้พูดตรงเลยฮะ
ค่ะ
แล้วแล้วหลังจากภาพยนตร์เรื่องแฟนฉันหลังจากนั้นมาก็ไม่ค่อยได้เห็นพี่กบนะคะ
ขอบคุณค่ะ พี่กบก็มีผลงานเล็กๆน้อยๆค่ะแต่พี่กบโชคดีได้มาทำธุรกิจนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ด้าน anti aging กับบริษัท Jeunesse Global ค่ะ
ครับ
ค่ะอ๋อทำธุรกิจส่วน
อืม
ใช่ค่ะตอน
ตัว
ค่ะ
นี้นะคะผลิตภัณฑ์ของบริษัทเราก็ดังมากๆเลยหลายๆคนก็พูดถึงค่ะ
ครับ
อืม
แต่แต่จริงๆครีมตัวนี้เป็นเคล็ดลับหน้าเด็กของพี่กบเลยใช่ไหม
อ่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะมีชื่อว่า Instantly Ageless นะคะ
ค่ะ
ครับ
เป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ทาบริเวณผิวรอบดวงตาใต้ดวงตานะคะถามว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะหลายๆคนที่ได้ใช้แล้วก็จะรู้สึกประทับใจแต่
อืม
ครับ
มันจะไม่เหมือนกับครีมทารอบดวงตาตามท้องตลาดทั่วไป
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ยังไงอะคะ
ยังไงคะ
ยังไงเหรอคะ
ตัวเนี้ยอย่างแจ็คเนี้ยค่ะรอบดวงตาเขาเนี่ยโอ้โห
ถุงใต้ตาตายแล้วครับผมอะ
นี่เหี่ยวอย่างกับหัวเข่าเลยอะค่ะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยช่วยได้ไหมคะต่างจากที่อื่นยังไงคะ
สำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับรอบดวงตานะคะมีริ้วรอยเนี่ยบางคนอาจจะมีสาเหตุจากการพักผ่อนน้อยหรือว่า
ค่ะ
จริง
เป็นคนที่มีถุงใต้ตาใหญ่อย่างแจ็ค
ค่ะ
ครับ
นี่
ใช้เวลานานไหมพี่กว่าจะหายเนี่ยเนี่ย
ไม่เกินสองนาทีนะคะ
อุ๊ย
ฮะไม่เกินฮะ
สองนาที
ฮะ
สองนาทีนะคะ
สองนาที
อยู่ดี
บอกไว้นะคะ
หูฝาดป่ะครับสองนาทีเหรอครับ
จริงเหรอคะ
ประมาณนั้นนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้แต่คนส่วนใหญ่ก็จะมีทางเลือกในเรื่องของการทำศัลยกรรม
ค่ะ
อาจจะมีถุงใต้ตาใหญ่ก็ไปทำศัลยกรรมเลยทีเดียวนะคะแต่มันก็จะกลับขึ้นมาอีกอาจจะสามปีห้าปีหรือบางคนก็ใช้วิธีการไปฉีดโบท็อกซ์นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ซึ่งก็จะเห็นผลทันทีนะคะแต่ในผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยก็จะมีอะจิลิลีนซึ่งเป็นสารที่ทุกคนรู้จักกันดีอยู่แล้วมีเปปไทด์นะคะ
ค่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
ที่ช่วยลบเลือนริ้วรอยบริเวณหน้าผากแล้วก็ร่องแก้มถุงใต้ตาให้เลือนหายไปนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ถ้าพี่
อันนี้มันค่อยๆจะ
อ๋อนี่ค่อยๆ
ใช่ค่ะใช่
ในภาพเนี่ย
นี่ไหนไหนพี่วุฒิดู
ค่ะ ใช่ค่ะ
คืออธิบายที่ว่าเกิดมันเกิดอะไรขึ้นอยู่ครับเนี่ย
อันนี้เหรอคะก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดเลยพี่กบสำหรับภาพอันนี้ใช่ไหมคะเป็นภาพที่เปิดตัวจากประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ
ค่ะ
อันนี้
นี่เขา
เห็นไหมคะ
สามสิบสามสิบกว่าวิสามสิบกว่า
จับสองนาทีอยู่ใช่ไหมคะ
สามสิบกว่าวินาทีค่ะ
วิตอนนี้สามสิบกว่าวิเองนะกิฟ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือด้านซ้ายที่ใช้ผลิตภัณฑ์ไปนะคะ
ใช่ค่ะถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมเราเอามือไปแปะหน้าจอทีวีนะคะปิดไว้ข้างนึงเขาจะสาวขึ้น ห้าถึงสิบ ปี
โอ
อื
ดู
้
ม
เฮ้ยหมายถึงว่าเขาเขาทาแค่ข้างเดียวเหรอครับ
ดีอ่อนกว่าวัย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ใช่ค่ะ นี่
นี่ไง
เนี่ย
นี่เป็นการเทส
หายไปแล้วเดี๋ยวก่อน
เออว่ะ
ยุบเลย
ทำได้ยังไงอ่ะ
เหมือนเล่นกลนะคะแต่ว่าเป็น ความเป็นจริงก็คือผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยจะค่อยๆเข้าไปทำงานชั้นใต้ผิว
มัน มันมีตัวอะไรที่ไปกระตุ้นนะครับ
แล้วมันอันตรายไหมอะคะ
มีอะจิริลินค่ะตัวนี้
ครับ
อ๋อ
ก็จะเป็นสารที่สำคัญนะคะ จะไปช่วยลดเลือนริ้วรอย
ว้าว
อืม
ว้าว
อุ๊ย
เห็นไหมคะ
หายไปแล้ว
ว้าว
มหัศจรรย์มาก
ซ้ายนะสังเกตซ้ายไว้นะเมื่อกี้เนี่ยนะ
เมื่อกี้โอ้
โอ้โห
ใช
ดีมาก่เลยอะหายไปแล้ว
โอ้โห
ถ้าพี่
อะ
ต้องลองแล้ว
กบพูดอย่างเดียวจะไม่เชื่อกันใช่ไหมคะ เห็นวิดีโอแล้วอาจจะมั่นใจเลยว่า
ค่ะ
อ่ะ
มันใช่
อย่างนี้พวกเราชาว
จริงพี่
อืม
ตื่นมาคุยนี่ตื่นเช้าทุกวันถ้าสมมติเช้ามามีใต้ตาก็
ใช่ค่ะ
ทาได้เหมือนกันเหรอคะ
สองนาทีเท่านั้น
ไม่ต้องกังวลอีกต่อไปแล้ว ตื่นขึ้นมานะคะ มาทำงานมาทำรายการก็พกมาด้วยให้ช่างแต่งหน้าทาให้นะคะ
เห็นบอกว่าวันนี้แม่เอามาแจกพิธีกรด้วยโอ้โห
ใช่แล้ว
จริงเหรอ
โอ้
จริงๆเลย
คะโอ๊ย
เลิศจังเลยอ่ะ
โอ้ย
นะคะ
ดูสิ
ผมชอบผมชอบอย่างหนึ่งคือไม่ต้องอธิบายมากอันนี้เห็นมีภาพประกอบและเก็ตเลยว่ามัน
ดีจังเลยค่ะ
นี่
ทำงานยังไงเอ่
ใช
อ
โอ้
ก็รู้เลยว่าตัวนี้ทาไปปุ๊บเนี่ยถุงใต้ตาหายภายในสองนาที
สองนาทีอ่ะ
ใช่
ค่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้
โอ้โห
แล้วอย่างนี้เกิดคุณผู้ชมทางบ้านอยากที่จะใช้บ้างอะคะ
อ่าวันนี้นะคะกบก็มีพิเศษสำหรับคุณผู้ชมที่ชมรายการนะคะสิบท่านแรกแต่ท่านต้องมีถุงใต้ตาเท่านั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> เราก็จะทำทรีทเมนต์ให้ฟรีหนึ่งครั้ง แล้วก็จะให้ผลิตภัณฑ์ไปใช้หนึ่งกล่องมีห้าสิบชิ้นนะคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อ่ามูลค่า
อืม
สองพันหกร้อยเก้าสิบห้า บาทนี่ฟรีเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ
สำหรับท่านที่สนใจก็สามารถโทรมาสอบถามได้นะคะ
ค่ะ
สำหรับท่านที่มีถุงใต้ตาต้องโทรมาเลยนะคะสิบท่าน
ค่ะ
อ่าถุงใต้ตา
แรกค่ะ
ค่ะโอ้
ค่ะ
นะฮะโทรมาที่บริษัท
ย
เจ เอส Global นะครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง แปด อ่าเบอร์
เก้าแปดเก้าเก้าค่ะ
เก้าแปดเก้าเก้า
ค่ะ
ครับ
นะครับ
อุ๊ย นี่มีคนบอกว่า
เฉพาะผู้ที่มีถุงใต้ตาสิบท่านแรก
บอสมีคน
ใช่
เท่านั้นนะ
มีคนส่ง message มาบอกว่าเขาใช้ตั้งแต่เป็นซองเหรอคะเมื่อก่อนมีเป็นซองเหรอคะ
ใช่ค่ะ อ๋อ ตอนนี้เป็นซองค่ะเมื่อ
อ๋อเป็นซอง
ใช่ตอนนี้ก็ซองหนึ่งใช้ได้ประมาณสามครั้ง
นี่ซองนี่
เนี่ยเขา
เนี่ยค่ะ
ตั้งแต่ตั้งแต่เป็นหลอด
บอกใช้ผลิตภัณฑ์อยู่ประจำตั้งแต่
อ่
ตั้งแต่เป็น
เป็นหลอด
า
หลอด
ตอนนี้เปลี่ยนเป็นซองอ๋อ
ใช่ค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ
เออแสดงว่าดีจริง
อืม
ค่ะก็มีการ
นะครับ
แซ่บเลย
พัฒนามาเรื่อยๆนะคะในอเมริกามียอดขายดีมากนะคะเจเนสเติบโตถึง
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เราขยายไปหนึ่งร้อยสามสิบกว่าประเทศแล้วนะคะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ทั่วโลก
โอ้ดีจัง
โอ้โห
โหเลิศจัง
สุด
เลยอ่ะ
เลย
ยอดเลย
ใช่ส่งนาทีเองอ่ะ
พวกเราต้องลองนะ
พวกเราต้องลองนะพวกเราตื่นเช้า
ไม่เมื่อกี้เห็นเมื่อกี้เห็นวิดีโอแล้วแบบ
ค่ะ
ชัดเลยนะชัดเลยนะ
แจ็คนี่อาจจะต้องลองทาทั้งหน้าได้ไหมคะ
อ่ะ
ไม่ได้
เปลืองค่ะ
เอาเปลืองอ๋อแม่แม่
อ้าวแม่
แล้วอย่างนี้ถ้าถ้าเราใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยมันเหมือนจะทำให้ใต้ตาเราเหมือนเด็กลงอย่างนี้ป่ะคะ
ค่ะ เหมือนเหมือนการออกกำลังกายอะค่ะถ้า
ครับ
ค่ะ
สมมุติว่าเราออกกำลังกายมากๆกล้ามเนื้อเราก็แข็งแรงใช่ไหมคะ
อือหือ
ค่ะ
ถุงใต้ตาก็เช่นกันถ้าเราดูแลมันอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
คล้ายๆกินข้าวอะค่ะถ้าไม่กินมันก็หิว
ค่ะ
จริง
ครับ
เราเติมเข้าไปมันก็อิ่มพออิ่มมันก็สุขภาพดี
ค่ะ
โอ้ยดีจัง
อ่ะ
อันนี้อันนี้ถ้าเกิดว่าสมมติว่านอนดึกใช่ไหมครับ
เลยอ่ะ
ค่ะ
ส่วนส่วนใหญ่ถุงใต้ตามันจะเกิดขึ้นยังไงนะ
ก็เวลาเรานอนดึกนอนน้อย
นอนนอน
อืม
พักผ่อน
น้อย
ตาบวมอะ
น้อยเริ่มมีอายุมันก็จะเริ่มแบบมีรอย
อ่า
เนี่ย
เหี่ยว
อย่าง
ใช
ย่น
นี้ตื่นมาตอนเช้าก็ทาปาดปาด
่
สองนาทีสอง
ทำงานได้เลย
อ่ะแตะแตะเบาๆเหมือนในวิดีโอนะคะ
นาทีไง
ค่ะ
fresh
แตะ
แต่เบาๆ
เลย
แตะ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 
พอปั๊บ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 เบาๆว่าใต้ตามัน
แล้วก็ทำหน้านิ่งๆไว้ประมาณไม่เกินสองนาทีนะคะแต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 ะนะคะแล้วก็เห็นผลเลย
ครับ ครับ
โอ้โห
นะครับอ่ะ
อ่า
จังเลยอ่ะ
ใครที่สนใจสั่งซื้อก็โทรมาได้นะครับที่
ค่ะ